สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการไปส่องดูที่ดินนะคะ ที่ดินในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญโดยที่เราไม่ต้องมีเลขตัวเลขโฉนดหรือว่าไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราระบุแค่ว่าอยู่บริเวณไหนแล้วก็ไปส่องกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะไปที่แอป Play Store ค่ะ แล้วก็กดพิมพ์คำว่า Smart Land นะคะ พอพิมพ์ Smart Land เสร็จก็กด Enter เลยค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราติดตั้งแล้วก็ไปเปิดแอป Smart Land ได้เลย ถ้ายังไม่ติดตั้งก็ติดตั้งให้เสร็จก่อนนะคะ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดเลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะเป็นตัวแอปพลิเคชันของกรมที่ดินนะคะ เราก็ไปตรงคำว่า Land Map ค่ะ Land Map อยู่แถวแรกนะคะ อยู่ขวามือค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ มีข่าวประกาศอะไรพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะคะ กดปิดไปเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ อยากรู้ราคาที่ดินราคาประเมินที่ดินหรือว่ารูปแผนที่ที่ดินตรงไหนก็พิมพ์สถานที่สำคัญไปเลยค่ะ สมมุติว่าพิมพ์ว่าแถวประตูน้ำนะคะ อ่า สมมติว่าแถวประตูน้ำเลือกเอาสักจุดค่ะ นี่มันมันก็จะพุ่งไปตรงแถวประตูน้ำเลยนะคะ แล้วก็จะมีรูปของตัวโฉนดที่ดินต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นสีแดงๆ เราก็ไปตรงที่ข้างบนนะคะ ที่เป็นชั้นๆ เหมือนหนังสือทับกันสองอันนะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ไปเลือกว่าให้แสดงรูปแปลงที่ดินนะคะ แต่อันนี้ก็คือเขาแสดงรูปแปลงที่ดินมาแล้วนะคะข้างบนก็จะเอาแผนที่แบบไหน จะเอาแบบดาวเทียมหรือจะเป็นแค่รูปแมปเฉยๆ อันนี้ก็คือเอาดาวเทียม แล้วก็กดเลือกตรงที่รูปแปลงที่ดินนะคะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วก็กดปิดเลยค่ะ มันจะโชว์มาที่หน้านี้นะคะ หน้านี้ก็มันจะเป็นรูปแปลงที่ดินนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปคลิกดูในแปลงที่ดินของแต่ละแปลงได้เลยค่ะเอ่อสมมติว่าเราอยากรู้ว่าบิ๊กซีราชดำริพื้นที่เท่าไหร่นะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะอ่ากดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะแสดงข้อมูลที่เราไม่รู้อะค่ะ ก็คือเลขโฉนดหน้าสำรวจตัวระวางนะคะ แล้วก็ตัวพื้นที่ว่าพื้นที่เท่าไหร่ ราคาประเมินเท่าไหร่นะคะ ก็คืออันนี้เราสามารถที่จะสำรวจดูที่ดิน ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะซื้อที่ดินแถวไหน เราก็เข้าไปสำรวจก่อนว่าลักษณะที่ดินที่เราจะซื้อแปลงลักษณะแปลงเป็นยังไง ราคาประเมินอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อที่ใช้ประกอบการตัดสินใจว่าเออตรงนี้เรามีกำลังซื้อเพียงพอไหม แล้วก็ราคาที่เขาขายนี่คือมันเหมาะสมหรือเปล่า เยอะกว่าราคาประเมินเยอะไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดดูเสร็จแล้วก็กดกากบาทปิดนะคะ จะไปส่องตรงอื่นอีกก็ได้นะคะ สมมติว่าเราจะไปดูเอาแปลงไหนดี สมมติว่าแปลงนี้นะคะ ใกล้ๆกับถนนราชดำริสองนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ดับเบิลคลิกนะคะ มันก็จะบอกว่าที่แปลงนี้พื้นที่เท่าไหร่อะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลเลขที่ที่ดิน แต่ว่าเราดูแผนที่ดาวเทียม แล้วก็เราก็สามารถที่จะเช็คได้ว่าราคาที่ดินแถวนั้นมีราคาประเมินเท่าไหร่ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำสาระดีๆมาฝากเรื่อยๆค่ะ